อยากได้คู่ดีๆที่จริงใจแล้วก็แบบ คืออันนี้ก็เป็นรุ่นแบบใกล้ๆกันด้วย
รุ่นพี่ครับ
คือรุ่นพี่แบบ ใกล้ๆอ่ะคือมันคุยกันได้แล้วแบบมีอะไรก็ปรึกษากันได้มันไม่เหมือนแบบที่มันห่างกันเยอะครับผมถ้าห่างกันเยอะมันจะแบบอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
อืม
แต่เราคุยกันรู้เรื่องครับผมก็ดีใจครับผมที่ได้เข้ามาเป็นคู่ของผม
ในชีวิต
ในอ่าซีรีส์ครับอ่า
อ่าในซีรีส์ในซีรีส์โทษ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 
ครับผม
แล้วของดุลล่ะครับเป็นไงพอวันนั้นที่รู้ว่าเอ้ยเป็นคุณนะที่ถูกเลือกให้มาเป็นคู่ของบาส
ผมเขาบอกดีใจไปแล้ว ผมต้องตอบว่ายังไงเนี่ย
ผมเสียใจอ่ะครับพลิกเลยนะเกมเกมเปลี่ยนเลยนะ
ผม ผมผม very ดีใจครับเพราะว่า very ดีใจ
เวลี่ดีใจเขาอินเตอร์ว่ะ ชอบชอบชอบ
เพราะว่า ก็อย่างที่ทุกคนเห็นมาตั้งแต่แรกนะครับ คือตั้งแต่แรกทุกอย่างมันยังไม่ชัดเจน
อืม
คือผมก็คือผมพยายามจะชัดเจนในแบบของผมอะเพราะว่า
อ่าฮะ
คือผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ แต่แค่รู้สึกว่า ดีใจเพราะว่าผมรอวันนี้มาทั้งปีครับขอบคุณครับ
โอ้ย
เอาจริงนะ นี่งานอะไรครับเนี่ย
<laughs>
คือเข้าใจแหละเป็นงานแฟนมิตคู่
เอาเราเป็นงานสัมมนาใช่ไหม
งานแรก
<laughs> ก็จะเป็น
ขนลุกไปหมดแล้วตอนนี้นะไม่น่าเชื่อว่าเขาจะรุกแรงขนาดนี้
ครับผม อ่าอ่า
คุณพระ
เป็นอะไรครับ
ไฟไฟช็อตไฟช็อต
แล้วนะไม่ไหวแล้ว
ไฟช็อต
spark ไง
งั้น ต่อเนื่องเลยครับนอกจากงานแล้วนะฮะ
ครับผม
ครับ
พวกคุณคุยกันบ่อยแค่ไหนครับ
โอ้
นอกเหนือจากงาน
บ่อยแค่ไหนครับ แค่ไหนบ่อยครับ
บ่อยครับบ่อยบ่อย
แค่ไหนถึงเรียกว่าบ่อยครับ
เออยังไงถึงเรียกว่าบ่อยดีกว่าครับ
อ่ะคุณบอกระยะเวลา frequency นี่ frequency ต้องมาอินเตอร์วันนี้ ความถี่ในการคุยในหนึ่งวันประมาณกี่ชั่วโมง
โอ้
หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
อ่ะนั้นผมรู้
หนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ยังไงต่อครับ
ผมถามว่าคุณคุยกันเท่าไหร่
เอาผมให้ผมให้เขาเป็นคนตอบดีกว่า ผมว่า
อ่าโอเคได้
ครับก็ ก็คุยกันครับผมต้องต้องต้องมาประกาศด้วยเหรอว่าเราคุยกันยังไง
ผมอยากรู้ไงวันนี้คือต้องเปิดเป็นแฟนมิตรแรก
เอาแบบโทรคุยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
โทรคุยไลน์คุย
โอ้ผมอายว่ะ
เออ พูดได้พูดได้
คุณไปดิ ขอเอาดิ
คนมีคู่แล้วไงพูดได้
ก็มี เออ
ก็คุยกันเรื่อยๆครับ
ก็คุยกันเรื่อยๆครับมีบ้าง
คุยกันเรื่อยๆมันคือมันไม่ เขาเรียกว่าอะไรอะมันจะพูดยังไงดีก็ ก็คุยกัน
ก็คุยกันนะก็
<laughs>
ครับ
ก็คือตลอดเวลาที่ว่าง
ครับ ก็ มีอะไรก็คุยกันแชร์กันแบบอะไร
ถ้าแชร์กันปรึกษามีอะไรก็
ทำอะไรมา
อืม
ปรึกษาครับผม ด้วยความใหม่ด้วย
ดี ดีดี
ครับ
จะให้บอกเป็นนาทีผมว่ามันน่าจะ ยังไงอยู่นะ
เออ
<laughs> เอาเป็นว่าก็คุยกันตลอดครับมีอะไรเราแชร์กันตลอด
ครับผม
ประมาณนั้น
ผมชอบคุณมากเลยคุณบาสทุกครั้งที่ผมสัมภาษณ์คุณผมมีความสุขมากเลย
ครับ ทำไมฮะ
อาการคุณจะออกจากแก้มกับหูเร็วมากเลยจริงๆผมผมจะรู้เลยว่าเอ้ยคุณเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยแก้มก็ต้องแดงหูก็ต้องมาอันนี้ขนาดปิดหูแล้วแก้มก็ยังแดง
จริงเหรอ <laughs> ผม เป็นคนสุขภาพดีไง
อ๋อ
เออ
นี่สุขภาพดีนี่ไม่ได้แค่สุขภาพข้างในสุขภาพผิวก็ดีด้วย
ใช่ครับ
ต้องนิดนึงแล้วล่ะตอนนี้เพราะว่าจริงๆเนี่ยทุกคนจะรู้กันนะครับว่าโดยเฉพาะบาสเนาะผมให้เฉพาะบาสเลยอันเนี้ย
นั่นแหละ
จะเป็นคนที่ทำงานหนักมาก ผมเคยถามเขาประจำว่าอ้าวโทษนะครับทุกทุกวันนี้นี่คือรับงานเหมือนเป็นหนี้หรือเปล่าครับเนี่ย
อืม
รับจ็อบแบบไม่หยุดเลยนะฮะ ซึ่งก็พักผ่อนก็ค่อนข้างน้อย
ครับ
ทุกวันก็ต้องตื่นเช้า แล้วก็ต้องมาแต่งหน้าทุกวันอีก
ใช่ครับ ครับ
แต่สุขภาพผิวของคุณผมพูดจริงนะ ผิวคุณดีขึ้นเยอะมากๆ
แน่นอนครับ
เพราะอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
<laughs> เข้าโหมดนี้นะฮะ
อย่านะ อย่าพลาดนะช็อตนี้นะ
ช็อตนี้ไม่ได้แล้วนะ
คือเอาจริงๆอะผมแบบทำงานหนักมาก
ใช่
ช่างแต่งหน้าชอบพูดว่าแบบเฮ้ยหน้าแบบ
ไม่ไหว
สากอะเขาใช้คำว่าสากอะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วแบบอ่าคือผมตั้งแต่ผมรู้จักกับอ่าพี่นู่นะครับผมเขาพี่
กับ อ่า
ครับ
นู่ก็บอกว่าพี่มีอะไรมาแบบลองให้บาสใช้ดูนั่นก็คือเมอร์ซี่ครับผม
ครับ ใช่แล้ว
ใช่แล้วเราก็ลองใช้ดูแล้วหลังจากนั้นช่างแต่งหน้าบอกว่าสาก
หืม
สากมันหายไปแล้ว
อ๋อตกใจเลย ผมคุณคุณเปิดคำว่าสากคุณเห็นหน้าพี่
คำว่าสากมันหายไปแล้วไง
อ๋อ หายไปแล้ว
หายไปแล้วคือแบบเฮ้ยทำไมหน้าเนียนนุ่มแล้วที่ฉ่ำเด้งทุกวันนี้ไม่ใช่อะไรครับเมอร์ซี่ครับผม
อือฮึ แน่นอนจริง ๆ นะครับ และ
อุ้ยนี่นั่งข้างหน้าเนี่ยเด้งเลยเนี่ยดูหน้าโอ้โห
หน้าเด้งเลย
แปลว่าใช้เมอร์ซี่ใช่ไหมครับ
แสดงว่าใช้เมอร์ซี่เห็นไหมวันนี้ทุกคนโอ้โหหน้าเด้งเลย
หน้าเด้งหน้าเด้งหน้า
ใช่
ต้องมีเมอร์ซี่
เด้ง
เด้งไหมแม่เด้งไหมแม่เด้งไหมเด้งเด้งเด้ง
แน่ๆเด้ง
เดี๋ยว
ไหมแม่
อ่า
โอ้โหเห็นไหมแม่ผมยังเด้งเลย
เออ แม่บอกว่าอย่าอย่าเพิ่งทักเยอะลูกก่อนลูกมาเมื่อกี้แม่เพิ่งไปกินข้าวมาง่วงแล้วตอนนี้
ครับผม
อ่ะโอเค เพราะฉะนั้นคุณก็เลยได้แนะนำให้ดุลใช้ต่อด้วยเป็นไงบ้างหลังใช้
ใช่ครับ ผมก็กลายเป็นสาวกเมอร์ซี่อีกคนครับ เพราะว่าผมอยากหน้าเด้งกับเขาเหมือนกัน
แน่นอนว่าทั้งคู่ได้ใช้เป็นประจำแล้วก็ได้เอาผลิตภัณฑ์ที่ทั้งดุลแล้วก็บาสได้ใช้จริงๆมาด้วยอ่ะขอดูหน่อยครับ
นี่เลย
นี่เลยนะครับ
นี่ อื้อหือ
ใช่แล้วก็เอามาหยอดตา
เดี๋ยวไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> เอาไว้ทาหน้า หยอดบนหน้า ทีโซนแล้วก็ทานู่นนี่นั่น อ่าใช่
เดี๋ยวลองพื้นดู
ลองอย่าอย่าอย่าเพิ่ง ไม่ได้ใช้ตอนนี้นะครับ ก็เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยก็น่าจะเคยได้ลองสัมผัสแล้วล่ะ แล้วเราก็จะรู้ว่าเมอร์ซี่มันดียังไง เขาดียังไง เขาช่วยเราเรื่องอะไร ผิวเราแข็งแรงขึ้นจริงหรือเปล่า ทุกคนได้เคยลองอยู่แล้ว ซึ่งผมบอกได้เลยว่าสารสกัดนู่นนี่นั่นจากวิตามินซีรวมถึงอีกหลากหลายอย่างเนาะที่ทางเมอร์ซี่เขาจัดให้กับทุกๆคนเนี่ยมันดีมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ ลองใช้ไม่พอครับ อย่าลืมไปบอกคนข้างๆ รวมถึงคนสำคัญของคุณด้วยว่าแบรนด์เมอร์ซี่สกินแคร์ของเรามันดียังไง ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับนี่
ครับผม
งานขายแบบเต็มเหนียว อันนี้เต็มเหนียวเลย อ้าวแต่ว่าวันนี้นอกจากที่เราจะมาพูดคุยกับพวกเขาแล้ว เราถือว่าคุยมาพอสมควรแล้วแหละ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะมีช่วงให้คุยต่อแน่นอนนะครับ
ครับ แล้วต่อจากนี้เราจะ
ผมจะให้พวกคุณได้มาแสดงความสามารถพิเศษอะไรบางอย่าง
เฮ้ย
แน่นอน
เราจะทาเมอร์ซี่โชว์ใช่ไหมฮะ
ผมจะล้มแล้วนะคุณทำเหมือนเราไม่ได้รันทูกันมาก่อนเลยอะ
อันนี้ของผมผมไม่ให้
โอ้ยหลัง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 
อันนี้ของผม
ใช่อันนี้เดี๋ยวคุณจะห่วงทำไมคุณฝากก่อนก็ได้
ไม่ได้ครับผมฝากใครไม่ได้
คุณฝากใครไม่ได้
เฮ้ย
เก็บไว้ตรงนี้
โอ้ห่วงลูกค้าด้วยนี่ บอกเลยนะครับว่าแฟนมีตหน้านะครับอยากให้ดุลบาสมาอีกนะครับผมใช้กันเยอะๆนะครับเยี่ยมยอดจริงๆผลิตภัณฑ์ตัวนี้และแน่นอนว่าในทุกๆแฟนมีตไม่ว่าจะเป็นแฟนมีตบาสหรือของใครเนาะจะต้องมีการร้องเพลงให้กับทุกๆคนอยู่แล้ว
นี่นี่ผมขอบอกเลยว่า
ว่า
ถึงเขาจะร้องเพลงไม่เก่งนะครับแต่เขาซ้อมทั้งวันจริง
นี่แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาซ้อมทั้งวัน
ผมรู้ ผมเป็นครู
เพราะ คุณเป็นคนสอน
ใช่ผมเป็นครูแต่ผมอยากให้ทุกคนนะช่วยให้กำลังใจเขาแล้วก็ช่วยร้องไปกับเขาด้วยนะครับ
อ่า ครับผม
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ฮะ
ครับ
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมร้องไม่เก่งนะ
เฮ้ย
เอ้ย
งั้นเดี๋ยวผมปล่อยปล่อยปล่อยคุณฟรีเลยนะ
รอเลยรอเลย ไม่ได้ไม่ได้คุณต้องแบกคุณต้อง
ปล่อยปล่อยเซอร์เลยตอนนี้
คุณคุณคุณต้องแบกคุณต้องแบกผมก่อน
ปล่อยเถอะ ได้
เออ
ทุกคนช่วยผมร้องด้วยนะครับ
ครับ
กล้าจะให้พูดว่าผมแบกให้ ให้มาแบกโอ้โหคุณยังแบกผมไม่ขึ้นเลย โอเค
โอเคก่อนที่จะเข้าจริงๆแล้วกับเพลง
โอเคครับ
ครับ
เพลงนี้ถามเหตุผลทำไมเอาเพลงนี้มาเปิดไว้เป็นเพลงแรก
ก็ ที่ผ่านมา
ครับ
มันเคยไม่ชัดเจนนะครับผมแต่วันนี้
แต่ครั้งนี้
ชัดเจนไม่ชัดเจนก็อยู่ที่เสียงพวกคุณว่า แบบนี้มันหมายความว่าอะไรครับ
เพราะฉะนั้นครับขอทิ้งเวทีนี้ให้กับดุลบาสขอเสียงตบมือด้วย
ช่วยลองด้วยนะ
ตื่นเต้นแหละดูออก
ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไร คงเป็นเพราะฉันกลัวว่าอาจจะเสียเธอไป หากว่าฉันถามเธอแต่ความรู้สึกมันล้นจนทนไม่ไหว ยิ่งเวลาที่เธอยิ้มมาและจ้องมองตามันเกิดคำถามมากมาย แต่ฉันไม่รู้ รักไม่รัก และเตือนยัง ไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไป จะซ่อนความรักที่มีเอาไว้ จะคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที
เสียงทุกคนมันไม่มีเลยนะ
ให้ฉันเป็นมากกว่านี้ บอกมาเลยให้ฉันรู้ตัวรักที่มีมันตรงกับเธอเหมือนกันอย่าให้ฉันเก็บมาคิดเอาเองอย่างนี้ เธอรู้ไหมท่าทีของเธอทำฉันไหวหวั่น
และสับสนเหลือเกิน
ว้า และฉันไม่รู้
และยังคงไม่แน่ใจ
รักไม่รัก ต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไปหรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ จะคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วช่วยดุลร้องหน่อยเร็ว
แล้วผมร้องกันนะครับ
พร้อมกัน เธอกับฉัน อยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไรเป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหวที่คงหายไปหรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ จะคิดยังไงกับฉันช่วยบอกฉันที no no จะคิดยังไงกับฉันอยาก
ช่วยบอก
ช่วยบอกฉันที
วู้
พอไหม
พอไหวไหมครับ
อึ้งไปเลยเห็นไหมทุกคนอึ้งไปเลย
อึ้งเลย เออช็อตเมื่อกี้นี้ตอนเงียบแล้วร้องดีนะดีเลยดีเลย
ใช้ได้
คุณจะมาแกล้งผมอย่างนี้ไม่ได้นะ
นี่
เออ
เหวออยู่นะแต่แต่แต่ร้องดีไหม
ดี
โอ้โห
และดีพอที่จะเป็นแฟนไหม
โอ้ยมีคนตอบให้ด้วย
เออเป็นคนตามใจแม่ๆอยู่แล้วนี่
แหมชงชงเก่งนะเราชงเก่งนะ
เอ้ยนิดนึงนิดนึง
ครับผม
แล้วตกลงพวกคุณหมายความว่าไงกันครับตอนนี้ชัดเจนยัง
อ่า
ผมถามแค่นี้เลยชัดเจนยัง
นี่มันเป็นเพลงที่เราถาม อ่าผู้สูงอายุของเรา
ไม่ใช่
อ๋อ ครับ ลุ้นนะลุ้นนะ
ลุ้นลุ้น
ยกกล้องใหญ่เลย
ลุ้นไหม
เออ มาเดี๋ยวตอนนี้ครับแน่นอนว่าเราจะมาพูดคุยกันเพิ่มเติมแต่คำถามต่อจากนี้จะไม่ใช่คำถามที่ผมหรือว่าทีมงานคิดขึ้นมา
อ่า
ครับ
แต่จะเป็นคำถามครับทั้งหมดสิบห้าคำถามของสิบห้า Top Spender ของเราในวันนี้
โอ้
พร้อมจะตอบไหมฮะ
ไม่น่าคำถามไม่น่าจะดี ดูรู้เลย
โอเคอยู่โอเคอยู่
หน้าแต่ละคนนี่แบบ <laughs> อยากรู้
มาเริ่มที่คำถามข้อที่หนึ่งครับ
โอเคครับ ครับ
คำถามข้อที่หนึ่งคือ
คือ
พอได้รู้ว่าคนข้างๆจะเป็นคู่จิ้นในอนาคตรู้สึกยังไงบ้าง ขอเป็นความรู้สึกแรก
ความรู้สึกแรกครับ ความรู้สึกแรกคือไม่รู้ดิตอนนี้มันไม่ใช่อนาคตแล้วมันคือปัจจุบันไง
หมายถึงคู่จิ้น
ใช่ครับครับ
อ๋อครับ
ก็ก็ที่เหมือนที่บอกไปอะครับ
ครับ
อืม ก็บอกไปแล้วว่าดีใจ
อดีใจ
ที่แบบทุกคนได้มีแบบความแบบกระชุ่มกระชวยในหัวใจแล้วตอนนี้ผมก็
รวมถึงคุณด้วยไหม
ครับ ก็จะทำให้ดีที่สุดครับผมไม่ผมไม่ฟังคำถามคุณละก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับ
ไม่ไม่ตอบ
ให้ทุกคนมีความสุขที่สุดครับผม
โอเคอ้าวต่อไปดุล
ครับ
คำถามเดียวกันเลยครับ
ถามว่าครับ
โอเคครับ ผมถามว่าพอได้รู้ว่าคนข้างๆเป็นคู่จิ้นของเราอ่ะความรู้สึกแรกเป็นยังไง
ก็รู้สึกกระชุ่มกระชวยนะครับ
สายตาคุณผมคิดดีไม่ได้เลยเนี่ย
ก็เมื่อกี้ผมก็บอกไปแล้วนะครับ
ครับครับคุณไม่ต้องตอบเหมือนผมคุณคุยกับเขาดิ
เออ เออ
โอเคโอเค
เอาเขาเขาต้องคุยกับคุณดิ
ก็ดีใจครับผมดีใจ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่ว่าผมดีใจนะครับ <laughs> ใช่ไหมครับ ดีใจมากเพราะว่าก็คือถ้าไม่ได้คู่กับบาสผมก็ไม่รู้ว่าจะคู่กับใครแล้วนะครับ
ครับผม
อื
ประมาณนั้นนะ
ครับผม
ดีใจครับดีใจมากประมาณนี้
ม โอ้โหเขานี่เป็นหนึ่งในคนที่ตอบคำถามตรงที่สุดเท่าที่ผมเคยสัมภาษณ์มาในชีวิตเลยนะ
ผมแล้วมันถือว่าดีหรือไม่ดีครับ
ดีดีดีผมชอบผมชอบดีดีดีเอ้าคำถามที่สองครับถามบาสคำว่าแม่แม่หมายถึงอะไรแล้วอยากบอกอะไรกับแม่แม่ครับ
คำว่าแม่แม่อะครับ คือจริง ๆ แล้วเขาเรียกเรียกแทนตัวเองแบบเหมือนแบบเป็นแม่นะ ผมเป็นเหมือนเด็กน้อยอย่างเงี้ย
อือฮึ อ่าฮะ
ที่แบบเพิ่งเกิด จริงๆเพิ่งเกิดยังไงโห
<laughs>
หล่อขนาดนี้แบบทรงมาขนาดนี้มัน
น่าโตแล้วด้วยสามขวบ
โตแล้ว
สามขวบครึ่ง
เนี่ยเห็นไหมสามขวบครึ่ง
ครึ่ง
ก็เลยแบบเหมือนเด็กเรียกแม่แม่
แม่แม่
อืมนั่นแหละ อยากเป็นแม่
อืมแล้วรู้สึกไงบ้างกับแม่แม่
รู้สึกดีครับ ที่มีแม่ดีกว่ามีเมียครับ
<laughs>
แหมไอ้ไอ้ที่ตบมือ
ดีมากลูก
ดีลูกแต่ในใจก็เป็นเมียอยู่
<laughs> ต้องมีมันมีมีทีมอยู่แล้ว
มีมีมีแบบแม่แอบเป็นเมีย
ใช่มีมีมี
มีอยากให้จับได้ฮะ
เออ
ดีใจครับขอบคุณนะครับผมมีแม่ก็อบอุ่นกว่าครับ
ใช่ครับอ่ะถามดุลแล้วคิดว่าจะทำยังไงให้แม่แม่เนี่ยเอาจริงๆตอนนี้เกินครึ่งอ่ะยอมรับคุณไปแล้วแต่ว่าจะทำยังไงให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาสามารถทิ้งเด็กคนเนี้ยไว้กับคุณได้
นี่
ก็
อันนี้ผมเสริมให้นะไม่มีในคำถาม
เสริมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็จริงผมไม่มีอะไรจะพูดนะครับ แต่ว่า ก็อยากให้รู้ว่ามีความจริงใจครับเพราะทุกคนก็น่าจะเห็นอยู่ว่าตั้งแต่ที่ผ่านมานะครับ สบายใจได้ครับ จริงๆ ทิ้งไว้ได้
ครับ
ไม่พาไปไหนแน่นอนนะครับ
เออ ดีครับ
พากันไปซ่า
พากันไปซ่าเออ
เดี๋ยวพาไปซิ่ง
นี
เออ่
ม
ก็คนหนึ่งนะก็มัสแตงไปอีกคนหนึ่งก็นี่รถใหม่เลย
ครับผมไปไปที่คำถามต่อไปดีกว่าครับ
ได้ครับมาถามต่อไปคือนิสัยส่วนไหนครับที่คลิกกันแล้วชอบอะไรของอีกฝ่ายอันนี้ให้ดุลตอบก่อนบ้างอะไรที่ชอบเอาอะไรที่ชอบในตัวบาสก่อน
อะไรที่ชอบนะครับ
ผมตอบก่อนไหม
มอง มองแบบคิดเยอะมากๆเลยนะ
ผมขอสิบนาทีได้ไหม
อะไรที่
ได้
ขอคิดก่อน
มันอะไรที่ทำให้แบบ
เพราะว่ามันเยอะแหละ
สนิทกันงี้เหรอ
แบบ ที่รู้สึกว่าชอบในตัวอีกฝ่ายและทำให้เราอะคลิกกันได้
ผมชอบลงโม่ครับ รู้สึกน่าค้นหาดีแบบอยากรู้ว่ามันคืออะไร ไม่ได้เหรอ เนี่ยผมอยากรู้ไงผมเลย
อันนี้คือ
ผมเลยแบบสอบถามเขาจนสนิทกันถึงทุกวันเนี้ยเพราะลงโม่นะ
อันนี้คืออันนี้คือความจริงถูกไหมครับ
ใช่ผมแรกๆผมอยากแบบ อยากไปลงโม่มาก เอออยากศึกษาครับ
ผม
ฮะ
โอนเลย
เออ
โอนเลย
เอ้ย
อืม
ขอบคุณครับ
ว้าว อ้าวถือว่าเป็นค่าสู่ขอไป
ก็
<laughs>
ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าต้องรอก่อนนะฮะเพราะว่าก่อนอื่นผมต้องรอให้พ่อผมโอนให้ผมก่อน
<laughs> เอออันนี้พูดจามีเหตุผล โอเคอันนี้เพราะลงโม่ของคุณ
ทุกคนช่วยผมคิดหน่อยดิครับเยอะจัง
เยอะจังด้วย
นี่ เยอะจังเอาอย่างหนึ่งเอาอย่างหนึ่ง
อ่า เอ้ยไม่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 คุณไม่รอ
คุณไม่หล่อด้วย
<laughs> เพราะว่าเอาจริงๆผมชอบ ความกิมมิคฮะ
ความกิมมิค
เพราะว่าคือเขาไม่เหมือนใครอ่ะ
อืม
คือใน Star Hunter ผมบอกเลยว่า ไม่มีใครเหมือน บาสแน่นอนนะฮะ
ครับ
เพราะว่า
อ๋ออ้วนที่สุด
<laughs> อันนั้นอันนั้นอันนี้อันนี้ก็ด้วยฮะ
เฮ้ย
เขาเรียกว่าปุกปิกอ่าต้องมี
ปุ๊กปิ๊กเออ
เออ
มันต้องมีศัพท์นะครับต้องมีศัพท์
ต้องมีสอบ
ปุ๊กปิ๊ก
ต้องมีศัพท์แล้วต้องมีศัพท์เฉพาะ
เอาแล้ว
มันเล่นทวิตเตอร์เยอะจริงนะเนี่ย
เออ ดูตลอดดูตลอด
ผมอัปเดตตลอดผม ก็เขามีความที่ไม่เหมือนใครครับ ซน
ซนใช่
คือซนซนได้ตลอดเวลา
อืมจริง
คือเหมือนแบบ คือเหมือนบางเวลาอย่างเราอยู่นิ่งๆของเราเขาก็แบบมามาซุกซนกับเราแบบมามาเอ้ยเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบมาแบบ
เป็นคำที่นะถ้าเป็นคำอ่านนะ โหผมนั่งอยู่ดีๆเขาก็มาซุกซนกับผม
ไม่เขาก็ชอบมา
โอ้โซเซ็กซี่มากเลย
เขาชอบมาแกล้งผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบคือ
อ่าอ่า
มันโอเคอ่ะมันดีกว่าคนอื่นเพราะว่า
เพราะคุณรู้สึกพิเศษกับเขา
ก็รู้สึกว่าสนิทกันมากที่สุดอย่างที่บอกไปนะครับใช่
โอเค
รู้สึกดีครับ
ประมาณนี้คำถามต่อไปเลยเนาะ
ผมไม่อยากตอบเยอะแล้วเดี๋ยวผมจะโพ่งอะไรออกไปอีกนะ
ครับ
ได้ได้
ครับ <laughs> ผมขอจะพูดน้อยๆแล้วกันนะวันนี้
คำถามต่อไปไม่ยากละอันนี้น่าจะตอบไม่ง่ายทั้งสองคนเคยอ้อนกันไหมครับ
ครับ เคย
เคยนู่น
ไม่ไม่เคยครับ
คุณไม่เคยอ้อน
คุณน่ะอ้อนตลอดอย่า ตอนอยู่ในกองไงตอนอยู่ในกองแบบเฮ้ยแบบเอามาอ้อนมาแบบอยากอยากให้ต่อบทอะไรอย่างงี้เออไม่ได้มีอะไรหรอก
อ่า ซึ่งในคำถามอันนี้จริงๆนะเขาเขียนมาด้วยว่าแล้วอ้อนกันแบบไหนทำให้ดูหน่อยนี่ จริงๆจริงๆให้อ่านเลยนี่
เอ้ยนี่คุณเขียนเพิ่มเองหรือเปล่าเนี่ย
นี่นี่จริงจริงจริงเลย
อ่ะคุณอ้อมผมก่อน
คุณดิคุณคุณเป็นคุณเป็นคนอ้อนผมตลอดเวลา
เอ้ย เฮ้ยผมมาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยผมลงข้างล่างแล้วอ่ะเล่นกันไปเลย
อืมอืม
เอาตอบบทก็ได้มาแบบชวนแบบตอบบทตอบบท
สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้โหเป็นละครเลยคุณพระ
สวัสดีครับมาตอบบทให้ผมหน่อยเงี้ยไม่ใช่ดิคุณเอาชีวิตจริงดิ
เอาชีวิตจริง
นอนช่วยต่อบทหน่อยดินอนได้ปะ
เขาเขินแหละเอาจริงให้กำลังใจเขานะ
ไม่ผมชอบเรียกเขาอย่างนี้จริงๆแต่ว่าปกติจะไม่เรียกให้เขาเห็นนะแล้วเขาก็จะบอกว่า
แต่จะชอบเรียกชอบทำเสียงเล็ก
<laughs> เขาจะมาแง้มผมเวลาผมเรียกเขาแบบนี้นะ
แง้มอ่ะศัพท์บัญญัติเข้ามาเรื่อยๆ
อันนี้คุณคุณแง้มผมไม่ดูดิผมเวลาเรียกคุณว่า
นอน
อ่ะคุณแง้ม
ผมกัดคุณเหรอ
ผมไม่รู้อ่ะคุณทำยังไงอ่ะปกติอ่ะ
ทำตรงนี้ได้ใช่ไหม <laughs> ถามก่อน
นอนเลย โอเค
ไปที่คำถามถัดไปนะครับโอเค
ไปที่คำถามต่อไปดีกว่า
โอเคครับคำถามต่อไปก็ค่อนข้าง safe เหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่าเบาๆมากเลยอยากให้เล่าครับเรื่องดินเนอร์ที่ Waterside ให้ฟังหน่อยว่าได้เจอครอบครัวของอีกฝ่ายกันแล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็ดุลเรียกหม่าม้าของบาสว่าอะไรแล้วก็บาสเรียกที่บ้านของดุลว่าอะไรบ้างเอาแล้วแสดงว่าต้องมี something ดิงดองนี่ผมบัญญัติบ้างอยากมีคำบ้าง
คุณจะมองผมทำไมอ่ะ
<laughs> ต้องตอบนะอันนี้ต้องตอบนะอันนี้คำถามจาก Top Spender เลยนะ
อ่ะคุณคุณคุณตอบมา
อ่ะคุณที่ Waterside มีอะไรก่อน
โอเค
กินข้าวครับ
กินข้าวครับ
ข้าวกันเฉย
คุณ
โดยที่
คุณจะให้ไปทำอะไรวันไซ
โดยที่สมาชิกวันนั้นมีใครบ้างนะครับครอบครัวของคุณแล้วก็ครอบครัวของดุลถูกไหม
ครับมีประมาณนี้
ใช่ครับ
ครับมีพี่บูมด้วยครับ
ว่ามาตัดทิ้งไปก่อนนะครับใช่
อ๋อเอาตัดทิ้งตัดทิ้งอ่ะ เอาผม
โทษโทษนะคุณ
ตัดทิ้งเลย
นึกว่าคุณ ผมนึกว่าคุณจริงจังไงผมก็กำลังนึกว่าเอ๊ะมีใครบ้าง
ใช่ ไม่ไม่เอาประมาณนั้นแล้วไปกินในเนื่องในโอกาสอะไรนะครับตอนนั้น
ครับก็จริงๆแม่ผมอยากเจอครับ
อยากเจอครับอืม
ใช่อยากเจออยากถ่ายรูปด้วย
อ่า
แม่ผมแบบเหมือนเป็นแม่ดุลอ่ะ
อ่า
เออประมาณนั้นชอบชอบก็เลยแบบอยากเจอครับ
แล้วพอเจอกันดุลคุยอะไรกับคุณแม่บ้างครับกับหม่าม้าบ้าง
ผมก็บอกว่าสวัสดีครับ
ผมจะได้อะไรจากดุลไหมครับเนี่ยวันนี้แล้วเรียกหม่าม้าว่าอะไร
เรียกว่าแม่ยายได้ไหมครับ
เฮ้ย
ฮะ
คุณเรียกว่าอะไรคุณเรียกว่าอะไรอ๋อ
เรียกว่าคุณแม่เรียกคุณ
คุณ
คุณ
แม่
แม่คุณแม่
แม่ แล้วฝั่งคุณล่ะ
คุณพ่อ
คุณว่า
ก็จะก็ประมาณนี้
เออก็น่ารักดีแล้วพูดพูดคุยไปถึงไหนละวันนั้นพูดคุยอะไรกันบ้างอยากรู้
ก็จะคุณพ่อคุณแม่
อยากรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้ไม่เกี่ยวคำถามแล้วอยากรู้เออผมอยากรู้เอง
คุยเรื่อยเปื่อยครับผมแบบในกองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็เห็นสนิทกันอะไรเงี้ยครับ
อืม แล้วมามาได้บอกไหมว่าเอ้ยถ้าเป็นคนนี้มาโอเคนะ
เฮ้ย
อย่าให้ผมถึงกับต้องไปวิดีโอคอลถามเลยนะ
คุณไปถามมาม่าเอง
พูดเองนะ
แต่ไม่ใช่ตอนนี้
โอเคได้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 โอเคคำถามต่อไปคำถามต่อไปเคยไปไหนมาโอ้ยอันนี้เคยอยู่แล้วแหละที่ส่วนตัวที่เป็นแบบเที่ยวส่วนตัวนะที่เคยไปด้วยกันล่าสุดคือที่ไหน
ทางด่วนนะ
<laughs> ทางด่วนครับ
ผ่านทุกวันนะ
ไม่ที่ไปด้วยกัน
ทางทางด่วนไง
ทางด่วนไง
ทางด่วนอ๋อโอเคไปทาง
มืดด้วยนะ
อ่าขอจุดหมายปลายทางได้ไหม บนทางด่วนที่มืดสลัว อีกแล้ว
ไม่ทางด่วนมันชอบไปนั่งรถเล่นกันไง
ไปซิ่งไงไปซิ่งไปซิ่ง
อ๋อไปซิ่งไปซิ่งไปซิ่ง
ซิ่ง ชอบเร่งเครื่อง
ปกติโทษนะครับชอบเล่นเครื่องไหมครับ
ผมอะครับ <laughs> ผมขับกลางๆครับเพราะว่าผมกลัวรถผมกินน้ำมัน <laughs> ช่วงนี้ค่าน้ำมันผมไม่ค่อยมีแล้วโทษที
ครับผมอยากเจอดุลบาสเจอที่ทางด่วนนะครับผม
อ่า
แอบไปดักรอเลยบนทางด่วนนะครับ
นะครับ
เอาจริงๆนะ
ขับตามได้นะครับมาซิ่งกันนะครับทุกคน
ตามไม่ทันแล้วกันนะครับ
แน่แน
เอ้ย
ผมมาขาซิ่ง
่
เอาจริงนะผมพยายามแล้วนะคุณท็อปสเปนเดอร์นะ คำถามข้อที่เจ็ดเนี่ย ผมว่านะของบาสเนี่ยผมไม่ชัวร์แต่ผมว่าของดุลเนี่ยน่าจะมี ถามเลยครับทั้งคู่มีแอคหลุม Twitter หรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ ผม ผมมีแต่แอปของผมเนี่ยผมอัพทุกวันอยู่แล้วนะครับทุกคน
ลำพังเล่นธรรมดายังเล่นไม่เป็นแล้วฮะ
<laughs> อัพเกือบทุกวันอยู่แล้ว
ยังจะให้มีแอคหลุมอีกเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นแอคหลุมไม่มีไม่มีแอคหลุมของกันละกันเพราะไม่มีเรื่องอะไรปิดบังอยู่แล้วเนาะเวลาลง
ใช่
ไม่ต้องมีหลุมนะครับมีแค่ปกตินะฮะอ่า
ประมาณนี้ มีปกติของคุณเอาจริงแอคหลุมคุณอาจจะเป็นแบบเรื่องอื่นไงแต่ว่าไม่ต้องหลุมแล้วล่ะถ้าคุณจะลง Twitter ส่วนตัวคุณเยอะขนาดนั้นแล้ว
ถ้าถ้าผมลงขนาดนี้ผมว่าไม่ต้องมีหลุมนะครับทุกคน
อืม โอเค
เออ
นะเป็นเจ็ดคำถามเดี๋ยวขออนุญาตนะคำถามของ Top Spender นะครับตอนนี้ยังเหลืออีกแปดคำถามเนาะเดี๋ยวอาจจะมีช่วงนู่นนี่นั่นผมอาจจะขอไปเกาคำถามเพิ่มเติมมากกว่านี้นิดนึง
อืม
ให้เขาตอบได้ชัดมากกว่านี้นิดนึงโอเคนะสำหรับ
อืม
Top Spender